มาลีฮวนน่านี่ครับ
ครับสวัสดีครับ คำแล้วที่เมืองปัตตานี โอ้ยามนี้ เปลี่ยว เดียวดาย พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย อยู่ไหน คนใจร้าย ทำได้ลง มองไปทางไหน ก็มืดมัว หน้าหวาดกลัว องค์สันฟ้าร้าย เปลวไฟแผดเผาแล้วเมืองตาย ลาลับหาย ตาย จากกัน บ้านนี้เมืองนี้ แผ่นดินนี้ เป็น ของใคร แล้วฉันจะไป อยู่ไหน ที่ตรงไหน ไม่ ค่ากัน บ้านนี้เมืองนี้ แผ่นดินนี้ เป็น ของใคร แล้วฉันจะไป อยู่ไหน ที่ตรงไหน ไม่ ค่ากัน อย่ารานารา ปัตตานี โอ้ยามนี้ ช่างเปลี่ยว เดียวดาย พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยอยู่ไหน ลาลับหาย ตาย จากกัน พ่อจ๋าแม่จ๋า อยู่ไหน คนใจร้าย ทำได้ลง แล้วฉันจะไป อยู่ไหน ที่ตรงไหน ไม่ ฆ่ากัน
สิบสี่ตุลามันเกิดในพศสองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากนั้นอีกสามปียุคที่เรากำลังเฟื่องฟูเรื่องประชาธิปไตย ยุคที่นักศึกษาเดินเข้าออกทำเนียบเป็นว่าเล่น แล้วก็ มีศูนย์ของนิสิตอะไรขึ้นมาเราก็เราก็อยู่ในกลุ่มนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดือนตุลาก็ ถูกปราบอยู่ในเมืองไม่ได้ ก็เลยต้องเข้าป่าในในคืนนั้นคืนวันที่หก เราไปเล่นครั้งสุดท้ายที่ขอนแก่นที่มหาลัยขอนแก่นสองวงดูวงโคมฉายด้วยของรามคำแหงแล้วก็วงเรา คือไปด้วยกันตลอด สามสี่ เมืองจากโคราชไปอุบลแล้วก็มามาจบที่ขอนแก่นในคืนวันที่หก เราก็ดูแลเรื่อง พวกความบันเทิง